มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อั้มยังต้องรีบคอมเมนต์นะคะ หลังเห็นภาพพี่หญิงลีประชันความสวย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากหญิงลีหรือว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ เจ้าของเพจ Veen ซึ่งมีคนติดตามจำนวนมากได้ขึ้นรถไฟมาทำงานที่กรุงเทพนะคะ จนมาถึงสถานีหัวลำโพงที่พบว่าได้มีแฟนคลับได้ใส่หน้ากากอนามัยมารอต้อนรับ และยกกล้องมือถือถ่ายภาพเป็นจำนวนมาก ขณะที่เฟิร์สหวังนางงามแล้วก็นางแบบชื่อดังก็ไม่พลาดที่จะไปรอรับ และไหว้สาพระมหาเทวีเจ้าด้วยค่ะ คนเยอะมากจริงๆนะคะ และล่าสุดค่ะกลายเป็นประเด็นฮือฮาอีกครั้งกับการแปลงโฉมพี่หญิงลีในลุคเดรสสวยๆ พร้อมเที่ยวรอบกรุงพระนคร พบปะแฟนๆ แห่งเมืองทิพย์ แต่ที่พีคไปกว่านั้นนะคะ ชุดของพี่หญิงลีนั้น มีความคล้ายกับซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภา จนมีแฟนๆ นำมาเปรียบเทียบประชันความสวยพร้อมทั้งระบุว่า เรามันเทสวัยรุ่นนะแม่นะ แฮชแท็กอั้มพัชราภา แม่หญิงลี ทำเอาซุปตาสาวอั้มเห็นแล้วยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ส่งใจให้รัวๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ